เที่ยวก็ช้างตะเวนไปหลายปาร์ตี้ พี่ก็ไม่รู้จะ first thing ยังไงดี ไปเจอแม่สาว foreigner on the beach
ที่มาก็คือ ก็ตรงตัวครับ กูก็คือความหมายก็คือ ตัวเราแล้วก็
ทะเล
เบก็คืออ่าวก็คือประมาณว่า
ไว้วัน
อ่าวของเราอ่าวของฉันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในหัวใจ แสงเดือนแสงดาวประกาย เธอทำให้ใจฉันล่องลอยหลุดไป Your eyes so beautiful I like your eyes Your eyes like a candy Can I eat your eye ทุกวัน ทุกวัน
คอนเซปต์ของที่นี่ใช่ไหมครับก็คือ อย่างแรกเลย
เขาเราก็ feel happy
เราเราเราอยากทำอะไรที่
แม่สาวก็สวยจนหน้าแดงเลย
เป็นตัวเราจริงๆนั่นหมายความว่าเราอิงตัวเราเราไม่ได้อิง ความต้องการของตลาด
เซ็กซี่มากๆเลย เสียงคลื่นทะเลซัดมา ไว้วันข้างในหัวใจ แสงเดือนแสงดาวประกาย เธอทำให้ใจฉันล่องลอยหลุดไป Your eyes so beautiful I like your eyes Your eyes like a candy Can I eat your eye Your eyes so beautiful Eyes like your eyes
ก็ฝากสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับผม ยังไงก็ก่อนจะท่องเที่ยวทุกครั้งก็ตรวจสอบข้อมูลให้รอบด้านก่อนนะครับ บุคลิกของที่ท่องเที่ยวแต่ละที่เป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อเพื่อให้เราสนุกกับการท่องเที่ยวได้ได้อย่างเต็มที่ครับผม
Your eyes so beautiful I like your eyes Your eyes like a candy Can I eat your eye ทุกวัน ทุกวัน ได้คุยกับเขาเราก็ feel happy.